สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง 101 วิธีคิดสร้างบวกค่ะ ในวันนี้ค่ะ ครูหม่อมยังคงมีสาเหตุหลักของการที่ลูกของเรานั้นมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม รวมถึงเทคนิคการสร้างวินัยเชิงบวกในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ และอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ลูกของเรานั้นมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนั่นก็คือ พฤติกรรมนั้นเขาเคยทำและเขาได้รับในสิ่งที่เขาต้องการค่ะ ในเวลาที่ลูกน้อยของเราค่ะ มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ควรหลีกเลี่ยงอย่างยิ่งเลยนั่นก็คือ การตามใจลูกเพื่อตัดความรำคาญค่ะ การตามใจลูกนั้นจะทำให้ลูกเรียนรู้ทันทีว่า พฤติกรรมนั้นได้ผลทำให้ครั้งต่อไปเขาจะใช้พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนั้น ในการต่อรองขอสิ่งที่เขาอยากจะได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หากเขาต้องการจะซื้อของและเราบอกว่าไม่ได้ สิ่งที่เขาจะทำต่อไปนั้นก็คือ หากเขาร้องไห้แล้วคุณพ่อคุณแม่เคยซื้อให้ ครั้งต่อไปเขาก็จะร้องค่ะ วิธีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนั้น คุณพ่อคุณแม่ลองใช้เทคนิคคำว่าได้ค่ะ เทคนิคได้นั้นเอามาแทนการที่เราจะปฏิเสธลูกว่าเราไม่ให้ลูกทำอะไรค่ะ แต่แทนที่เราจะบอกว่าไม่ เราบอกว่าได้และให้คิดเร็วๆค่ะว่าได้เมื่อไหร่ที่เหมาะสม ยกตัวอย่างเช่น หากลูกร้องขอเข้าไปดูหนัง แต่ลูกนั้นอายุแค่4 ขวบเท่านั้นเอง คุณพ่อคุณแม่เห็นว่าลูกยังไม่สมควรที่จะเข้าไปดูหนัง คุณพ่อคุณแม่บอกลูกได้ค่ะว่า ได้7 ขวบเมื่อไหร่ คุณพ่อคุณแม่พาไปดูเป็นต้นค่ะ การบอกว่าได้นั้นจะทำให้ลูกของเราต่อต้านน้อยลงค่ะ และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเขาที่จะแสดงออกมาเวลาที่เราจะบอกว่าไม่ได้ค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยสำหรับวันนี้ค่ะ ครูหม่อมขอลาไปก่อนค่ะ และจะกลับมาพร้อมกับเทคนิคดีๆ เทคนิคสร้างสรรค์ค่ะ สวัสดีค่ะ